แม่คิดยังไงกับโจ้ที่โจ้มาทำงานเช้าวันนี้
โอ้ยกูว่าอยู่ บักห่าโจ้น่ะบอกมันตั๋วแม่กูมื้อละมื้อวานนี่มันว่าถ้ามียอดไลค์ถึง5นะแม่เดี๋ยวเสียนเป็นลูกจ้างมัดมือมื้อน่ะหอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแจ้งของเดือนมา
ครับ
แอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าอยู่หวนหวน
อื้อหือ
กินได้ครับพี่น้อง
โอ
เป็นตาม่วน้เนาะ
เขียดขาคำเห็นหมอลำพากันมวนผู้ใดคือทอดบ้านบ่ได้เนี่ยผักกระแยงของแท้เด้อหอมหอมโจ้มาดมของโจ้หอมหอม
คือ เขาเรียกว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมโจ้ลายพลั้งนะครับเช่นเคยครับกับครัวสะแตกแดกตับนะฮะวันนี้ก็เป็นการเปิดร้านแล้วเรื่อยๆครับผมพี่น้องแต่ตอนนี้ก็สั่งกลับบ้านอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นGrabFood LINE MAN หรือว่าเคอรี่ต่างๆครับเราส่งให้ถึงบ้านเลยเรามาดูการเตรียมของของเราเช่นเคยครับ เดินมาฝั่งนี้ เราจะไปดูแม่ครัวว่าวันนี้เรามีเมนูพิเศษอะไรไปดูกันครับพี่น้อง คุณได้เห็นยังครับวันนี้มีเมนูอย่างพิเศษ
ผัดหมี่โคราชหมกไข่ป่าหมกแซลมอน
พูดเนี่ยพูดในกล้องเนี่ย พูดในกล้องกล้องอยู่นี่
เอาแต่ละ เอาคือบอกกูซะนะว่ากล้องลูกพี่
กับเนี้ยว่าใส่กล้องไง
โอ้กูละเว้าอยู่ผู้เดียวแวบๆอยู่
มีอย่างแน่
ผัดหมี่โคราชค่ะ
ผัดหมี่โคราชนี่ไว้กินกับส้มตำนะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ไว้กินกับส้มตำแล้วก็
แล้วก็อันนี้เฮ็ดแคบหมู
อันนี้แม่กำลังเจียวหนังหมูไว้ทำแคบหมู
ค่ะเอาไว้ทำ ตำถาดค่ะทำเองหมดนะคะไม่ซื้อ
ครับของอาทิตย์หน้าเขาสิมีเมนูอย่างพิเศษแน่เมนูหายากของ
แกงเห็ดละโงกค่ะ
แกงเห็ดละโงกว่าซั่นว่า
ค่ะ
สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อแกงเห็ดละโงก
เห็ดละโงกเต็มโคกเต็มป่า
เอาจริงๆนะมันหายากเนาะแม่เนาะ
หายากค่ะ
มันปลูกได้บ่เห็ดละโงก
บ่ได้ค่ะปลูกง่าย
ต้องไปหาเอาน้ำปลาน้ำดงอย่างเดียวเนาะน้ำดอนอย่างเดียว
แม่น อันนี้เพิ่นสิส่งมาให้แต่บ้านจ้ะ
ครับผม
จ้ะนี่เกี่ยวแคบหมูไว้แต่เฮ็ดผัดหมี่
มีอินตรงนี้
ต้องเอาน้ำมันหมูเฮ็ด
เนี่ย อันนี้ก็อินเสร็จแล้ว
แต่น้ำมันบ่แม่นน้ำมันหมูมันเฮ็ดบ่ได้ มันเส้นบ่แตกจ้ะ เส้นขนาดน้ำมันพืชเฮ็ดนี่กอดกันลุ่มอุ้มบ่ออกจากกัน กันน้ำมันเกี่ยวน้ำมันหมูเฮ็ดนะ
มานะ นี่เลยเพื่อน
งาม ค่ะ
โอ้แม่อันนี้อะไรนะครับ
ไข่ปลาน้ำลึก
โอ้ต้องไข่ปลาน้ำลึกด้วย
หมกไข่ปลาน้ำลึก
อ๋อน้ำตื้นไม่ได้
น้ำ ไม่ได้น้ำตื้นคือปลาซิว
อ๋อปลาซิว
ไข่ปลาซิวไง
อ๋อ
เนี่ยมันแข็ง
แม่คิดยังไงกับโจ้ที่โจ้มาทำงานเช้าวันนี้
โอ้ยกูว่าอยู่ ไปบอกแล้วว่าไผเนี่ย
อะไรก็ได้
บักห่าโจ้น่ะบอกมันตั๋วแม่กูมื้อละมื้อวานนี่มันว่าถ้ามียอดไลค์ถึง5นะแม่เดี๋ยวเสียนเป็นลูกจ้างมัดมือมื้อน่ะ
<laughs> ครับ สรุปแล้วมันทำไงแม่
สรุปแล้ว มันบอกว่าก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะ บักฮามันตั๋วแม่กูมื้อล่ะ
โอ้บักโจ้
โจ้มันใส่บ่ได้ตัว
วันนี้ต้องสับใช่ไหมแม่ไข่ปลา
สับลูกคันบ่สับมันบ่ละลายง่าย
อืมนี่ไข่ปลาน้ำลึกเลยใช่ไหมน้ำตื้นเราจะไม่เอามาทำใช่ไหม
ไข่ปลาน้ำลึก บ่ไปมุดออกอยู่ลึกๆพุ่นลูก อันนี้ไข่ปลานะคะหมกไข่ปลาน้ำลึกนะวันนี้
นี่คือขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมครับแม่
ขั้นตอนแรกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนี่นินทากันแล้วเหรอ
เอา
อ้าวบักฮามเอ้ยมึงคือว่าสิมาแต่ตีสี่ตีห้ากูว่าให้มาไว้ไว้กูสิว่าสายหลายเจ้ากูก็ต้องมานั่งเฮ็ดผู้เดียวงอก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 ป่านนั้นมึงว่าเดี๋ยวกันได้ยอดไล่หาไล่นะบ่แม่สิยอมเป็นลูกจ้างยอมเป็นขี้ข้ากูเบิดมือมื้อนี้กูสิใส่มึงเบิดมือละมื้อนี้
เออนี่ก็บ่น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 จมแล้วจมมือจมเช้าจมแลงเฮ็ดแต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่เฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ด
สวยจมก็จมไปซื่อๆดอกมันบ่สนใจหยังกูดอก
เอาใจลำบากครับพี่น้องอยู่กับคนแก่นี่ลำบาก
อยู่นำคนแก่น่ะมึงบุญดีแล้ว
ให้แม่พูดบ้าง
เว้าหยังอีกอ่ะ
ว่าหมายถึงว่าอยากกินเมนูนี่มาหาแม่เด้อจังซั่นสิ
โอ้ จ้าได้จ้า นี่ล่ะแม่น่ะเออ
ยัง
เอาบ่
เอาเลย
ห้าสี่สามคน
เอาเลยเอาเลย ไม่ขัดแม่
แม่สะดุ้ง มึงว่าค่อยๆก็ได้ดอกโจ้กูแล้ว
เอาฝากแน่ฝากแน่ฝากในครัวแน่
ค่ะ ค่ะฝากแม่ครัวเด้อลูกเด้ออันนี้หมกไข่ปลาลูกสูตรอีสานบ้านเฮาหากินยาก หากินบ่ได้อีกแล้วนอกจากร้านนี้
ห รือว่าอยากมาแบบ
อ้าว แม่ไม่หมกไข่ปลาทำไมถึงมีไข่ไก่อ่ะ
ใส่น้ำกันลูก
โอ้
ใส่ทั้งไข่ไก่ไข่ปลา
หรือว่าอยากมาชิมฝีมือแม่บ่
หรืออยากมาชิมฝีมือแม่ก็มาเด้อ
มาได้ที่ร้านครัวสะแตกจับเป็นแม่เนาะ
แมนจ้า
เป็นแม่ครัวที่จัดมากจัดจ้าน
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินแม่ร้องเพลงเมื่อกี้อ่ะแม่ต่อได้ไหมครับ
เอาเพลงหยังเอาเพลงหยัง
เพลงเมื่อกี้อ่ะ
ทำโมสังโฆ
สาวสนาจะมองที่คือมองมาจ้องมาหา
เออ โย่
บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาเป็นสาวนา คู่บ่มี
สุดยอด
ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอบุญบ่พอละเฮ็ดก็บ่มี เห็นมีตั้งแต่มัดกา ดำนาจนแขนเป็นกามหน้าบ่งามคือนางสาวไทย
โอ้ ตบมือหน่อยเจ้าโอ้สุดยอดเลยโอ้ยแม่ร้องเพลงเพราะ
ทำไมอาหารร้านเราถึงได้อร่อยแล้วก็
ครับ
แม่ครัวก็เสียงเพราะกับข้าวก็อร่อยหน้าตาก็สวย
โอ้หน้าตาแม่ครัวก็สวย
พร้อมทุกอย่าง
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
เนี่ย
ก็จะบอกว่าอาหารร้านเราอร่อยเพราะว่า คนทำ
ใส่ใจ
ฮะ
คนทำเอาใจใส่แล้วก็ใส่ใจทำ
ใช่เลย อ๋อใส่ใจใส่ใจได้แขกมอง
จ้ะ อันนี้ผักกระแยงนะลูกเด้
อืม
อย่าหอมดอกผักกระแยงยามฟ้ายามค่ำลงมา แอบเขียดจะนาร้องเงินฟ้าอยู่หวนหวน
อื้อหือ
เป็นไงครับ
เขียดโ
เป็นตามวนเนาะ
พี่น้อง
มเขียดขาคำเห็นหมอลำพากันมวนผู้ใดคือทอดบ้านไว้ด้วยเนี่ยผักกระแยงของแท้เด้อหอมหอมโจมาดมบางโจหอมหอม
คือ เขาเรียกว่า การทำกับข้าวให้อร่อยนี่แม่ครัวต้องอารมณ์ดีด้วย เมื่อใดเครียดเมื่อใดประสบอารมณ์นะแม่เนาะก็เฮ็ดกับข้าวได้ออกมาพอดีแซ่บคือเราบ่
แมน แซ่บเขาแม่ แม่ส่วนมากแม่บ่ค่อยเครียดหยังดอกลูกแม่
เครียดมีส่วนใหญ่ก็แต่เครียดแกไม่ค่อยเครียดเพราะว่าแกเครียดแกจะระบายลงที่ผม
แม่
ครับพี่น้องส่วนใหญ่
ส่วนมากแม่บ่ค่อยเครียดหยังดอกเพราะว่าลูกซุมนี้ก็บ่เฮ็ดให้เครียด
ครับ
ดีหมดทุกคนแม่ไปไสก็เจอแต่คนดีๆ
โอ้ดีเกิน
มีความเสียงสูง ดีหมดทุกคนไปไสก็พ้อแต่คนดีๆ
นี่
ใช่ จังโจ
หมกไข่ปลาเราเนี่ย ที่อื่นอาจจะขายห่อเท่าไหร่แม่60-70ใช่ไหม
แมน
แต่ที่นี่เราขายห่อละ320
เฮ้บ้าไม่ใช่
เพราะว่าใบตองของเรานี่ใช้ใบตองกล้วยด่างอย่างเดียว
โจก็ว่าไป
ไม่ด่างธรรมดาด่างแบบสามสีครับ
เดี๋ยวต้องไปซื้อหอมมันนี่ไหมแม่ไม่แม่ใส่มาตลอด
สามมือพี่น้อง
โอเคครับ
ใช้ของหมดใช้ของหมด ใส่เต็มที่